Melia จอมเวทเอลฟ์สาวผู้ใช้พลังแห่งพื้นป่าและพงไพรมาพร้อมกับเพื่อนคู่ใจคือน้องกระรอกแชมเปี้ยนตัวใหม่ล่าสุด สายจอมเวท มี skill ที่สร้างความเสียหายเวทมนต์ที่รุนแรง และ ซี ซี สุดโกง สามารถประยุกต์ skill ใช้ได้หลากหลาย รับรองว่าถ้าใครได้ลองเล่นเธอแล้วล่ะก็จะต้องชอบเธออย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้เราจะมาชำแหละ Melia อธิบายวิธีการเล่น skill และ combo สิ่งที่ควรรู้สำหรับตัวละครตัวนี้กันนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย Melia เป็นแชมเปี้ยนในตำแหน่งนักเวท การสร้างความเสียหายของ skill ทั้งหมดของเธอนั้น จะเป็นความเสียหายเวทมนต์ และ skill ส่วนใหญ่จะเด่นไปที่การสร้างความเสียหายเวทมนต์อย่างต่อเนื่อง และ ซี ซี ที่หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูเป็นหลัก เริ่มโดยที่ passive ของ Melia จู่โจมลื่นไหล การโจมตีปกติของ Melia จะสามารถลดเกราะกายภาพของศัตรูลง สิบ หน่วย เป็นเวลา หก วินาที สามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง สาม ครั้ง ใน fight นั้น passive ของ Melia เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพื่อช่วยให้ในทีมสามารถสร้างความเสียหายกับ frontline ของศัตรูได้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว โดยการที่เธอคอยโจมตีปกติเพื่อลดเกราะของแท้งฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้ carry หรือ frontline ของเราสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อย่างสูงสุดนั่นเอง skill ถัดมา skill Q Barrier กระรอก Melia จะโยนกระรอกออกไป เมื่อกระรอกกระทบถึงพื้นมันจะสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์ และจะเปิดวิสัยทัศน์ของพื้นที่ที่กระรอกนั้นอยู่ กระรอกจะยังคงอยู่เป็นเวลา สิบสอง วินาที หรือจนกว่าจะมีศัตรูเดินเข้ามาใกล้ และเมื่อมีศัตรูเดินเข้ามาใกล้ กระรอกจะสร้างความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติมอีกใส่ศัตรูที่เดินเข้ามา รวมถึงลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงอีกด้วย skill Barrier กระรอกนั้นแทบจะเป็น skill หลักที่ Melia จะคอยโยนใส่ศัตรู ยิ่งถ้าเลเวลสูงๆ skill นี้ก็จะมี cooldown ที่น้อยลง ทำให้เธอสามารถโยน skill นี้ใน fight ได้เรื่อยๆ เคล็ดลับของการใช้ skill นี้ เราสามารถโยน skill นี้เพื่อเช็คพุ่มไม้ว่ามีศัตรูอยู่หรือเปล่า หรือใช้ในการโซนพื้นที่ บังคับไม่ให้ศัตรูเดินเข้ามาใกล้เรา ใน fight นั้นการใช้ skill Barrier กระรอกควรจะเล็งหาจังหวะที่ศัตรูกำลังนัวกันอยู่ หรือศัตรูส่วนใหญ่ตกอยู่ภายใต้ ซี ซี เพราะว่าจะทำให้ damage จาก skill Barrier กระรอกนั้น สามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างสูงสุด skill ถัดมา skill W เถาวัลย์ตรึง Melia จะยิงเถาวัลย์ออกไปเป็นเส้นตรง จะสร้างความเสียหายเวทมนต์ในเส้นทางที่เถาวัลย์ผ่าน และเมื่อเถาวัลย์ถึงสุดระยะของ skill หรือเมื่อเรากด skill W อีกครั้ง เถาวัลย์จะกางออก และสร้างความเสียหายเวทมนต์เพิ่มขึ้นอีกครั้ง รวมถึงตรึงศัตรูที่อยู่ในระยะของ skill หรือเดินเข้ามาโดน skill เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีอีกด้วย skill ตรึงเถาวัลย์นั้น แทบจะเป็น skill ที่ทำให้ Melia มีจุดเด่น ในการสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูเป็นหมู่คณะ เนื่องจากเป็นสกิลที่มีระยะที่ไกลและกว้าง การใช้สกิลนี้ในที่แคบนั้นศัตรูแทบจะไม่สามารถหลบสกิลนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใน fight หรือตอนที่ไล่ตามจับศัตรูสกิลตึงเถาวัลย์นั้นถือว่าเป็นสกิลที่มีความน่ากลัวสูงมากเลยทีเดียว ยิ่งถ้าใช้สกิลตึงเถาวัลย์ combo คู่กับสกิล barrier กระรอก บอกเลยว่าไม่สามารถมีใครที่จะสามารถหลบ combo สุดโหดที่ burst damage เวทมนต์อย่างรุนแรงนี้ได้อย่างแน่นอน สกิล E ของ Melia พรธรรมชาติ Melia จะสร้างโล่ป้องกันความเสียหายให้ตนเอง และเพื่อนในปาร์ตี้ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง รวมถึงเพิ่ม buff ความเร็ว และ buff ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเธอและเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย สกิลพรธรรมชาตินั้นจะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดี ในตอนที่มีเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆเป็นจำนวนมาก สามารถใช้ในการต่อสู้ สามารถใช้ในระหว่างต่อสู้ เพื่อให้เพื่อนของเธอและเธอมีพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้น รวมถึงคอยฟื้นฟูพลังชีวิตอีกด้วย หรือแม้แต่ในการไล่กับศัตรูสกิลนี้จะช่วยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงตัวศัตรูได้อย่างรวดเร็วอีกนั่นเอง สกิล buff นี้ถือว่าเป็นสกิลที่ถือว่าโกงเลยทีเดียว เพราะมีทั้ง buff ป้องกัน buff เพิ่มพลังชีวิต รวมถึง buff ความเร็ว พยายามอย่าลืมที่จะใช้สกิลนี้ ในระหว่าง fight หรือถ้าหากเพื่อนของเรา level up แล้วมีพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้น แทนที่ปาร์ตี้ของเราจะจำเป็นต้องกินยา เราก็สามารถกดสกิลนี้เพื่อคอยฟื้นพลังชีวิตให้เพื่อนร่วมทีมของเราได้ และสกิลสุดท้ายสกิล ultimate ของ Melia พุ่มหนาม ทันทีที่กดใช้ Melia จะเพิ่มพลังป้องกันขึ้น ห้าสิบ หน่วย เป็นเวลา สองจุดห้า วิ และสักพักจะมีพุ่มหนามปรากฏขึ้นรอบตัว Melia สร้างความเสียหายและยกศัตรูลอยขึ้นไปบนอากาศ และพุ่มหนามนี้จะยังคงสร้าง damage ต่อไปเรื่อยๆ รวมถึงลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง สกิลพุ่มหนามนั้นจะเป็นสกิลที่เอาไว้คอยป้องกัน Melia เวลาที่ Melia ถูกล้วง การกดสกิลนี้จะทำให้ assassin หลาย ๆ ตัว แทบจะละลายหายไปเลยทีเดียว ถึงแม้ใน fight สกิลพุ่มหนามจะไม่ค่อยมีประโยชน์มาก เนื่องจาก Melia จำเป็นจะต้องรักษาระยะห่าง แต่ในบางครั้งช็อตการใช้พุ่มหนามสวย ๆ นั้น ก็ทำให้สามารถพลิก fight ได้เหมือนกัน มาถึงการแนะนำ build และของสวมใส่ ในไกด์นี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ผู้เล่นสามารถนำไปปรับแต่งได้ตามความเหมาะสม และขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้ Royal Crown มีการอัปเดตที่ค่อนข้างจะบ่อย ทำให้อาจจะมีการปรับรายละเอียดไอเทมขึ้นลง ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับ patch นะครับ ในไกด์นี้ผมจะขอแนะนำ Melia สายลด cooldown Melia และฝูงกระรอก จะเน้นไปที่การ spam สกิล Q เพื่อให้ Melia สามารถโยนสกิลกระรอกได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงลด cooldown ของสกิลอื่นๆอีกด้วย เริ่มที่ของสวมใส่อย่างอาวุธ เลือกที่จะใช้เป็นอาวุธที่มี stat ในการลด cooldown ส่วนชุดและเครื่องป้องกันนั้น จะเน้นไปที่การลด cooldown เช่นกัน โดยจะมีหลักๆอยู่ สอง เซต คือเซตเสกและเซตแทงค์ซึ่งทั้ง สอง เซตนี้มี stat ในการลด cooldown ที่พอๆกัน สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม ส่วนการ์ดนั้นจะเน้นไปที่การ์ดพลังเวท เพิ่มพลังเวท ลด cooldown รวมถึงการ regen mana และการ์ดที่เสริมให้สามารถลด cooldown ได้มากขึ้น ส่วนไอเทมสวมใส่ก็เน้นไปที่ไอเทมลด cooldown ซึ่งบอกเลยว่าถ้าหากหาของสวมใส่ และอัพจนสุดได้ทั้งหมดแล้ว สกิลกระรอกของ Melia นั้นจะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ สาม วินาที สามารถโยนกระรอกออกมาได้เรื่อยๆเลยทีเดียว ส่วนของที่ควรถือนั้นจะเน้นไปที่การสร้างความเสียหายและปั่นป่วน สามารถใช้กับดักล่าสัตว์ในการ combo กับสกิลเถาวัลย์ของ Melia ได้ เมื่อ Melia ล็อกขาศัตรูได้ให้พยายามโยนกับดักเข้าไปซ้ำเพื่อให้ศัตรูติดอยู่ในสถานะ ซี ซี อย่างนานยิ่งขึ้น ต่อมาเป็นขวดพิษร้ายแรง ใช้ combo กับการตรึงของ Melia เมื่อศัตรูติดอยู่ในสกิลเถาวัลย์เราก็ปาขวดยานี้เข้าไป รับรองได้ว่าแป๊บเดียวละลายหายไปแน่นอน ซึ่งในการเล่น Melia ใน build นี้นั้น จะเน้นสร้างความปั่นป่วนศัตรูด้วยสกิล คอยยืนห่างๆ และคอยจ่ายสกิลเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม พยายามเก็บ ultimate skill เอาไว้ ไว้ใช้ในตอนที่เราโดนล้วง หรือเพื่อนๆ อาจจะเลือกใช้เป็นไอเทมอย่างอัมพันมานา เพื่อป้องกันไม่ให้ Melia โดนล้วงได้เหมือนกัน สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ Melia ในต้นเกมนั้นสกิลส่วนใหญ่ของ Melia นั้นค่อนข้างที่จะมี cooldown ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างนานเลยทีเดียว ดังนั้นเธอจึงยังไม่ค่อยมีประโยชน์มากในช่วงต้นเกม เมื่อเธอยังไม่ค่อยมีไอเทมสวมใส่ ดังนั้นเธอจึงไม่ใช่ตัวละครที่พร้อมที่จะกระโดดลงไปและต่อสู้กับคนอื่นได้ในช่วงระหว่างเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสอง และเราจะยิ่งเห็นจุดด้อยนี้มากขึ้นในโหมดโซโล่ ดังนั้นให้พยายามเกาะติดอยู่กับเพื่อนร่วมทีม คอยจ่ายสกิลเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแค่นั้นก็เพียงพอ เนื่องจากธรรมชาติของตัวจอมเวทนั้นค่อนข้างที่จะมีพลังชีวิตที่ถือได้ว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นในแบบปกติ โดนล้วงแค่แป๊บเดียวเธอก็แทบจะลงไปนอนกองเลยทีเดียว การเลือกพื้นที่สู้ใน fight ให้ดี Melia จะสร้างประสิทธิภาพของเธอออกมาได้สูง ในตอนที่สู้ในพื้นที่แคบ เช่นในป่าหรือในเมืองที่มีตัวอาคารสูง การจ่ายสกิลในที่โล่งนั้นทำให้ Melia แทบจะสกิลที่จะโดนศัตรูได้ค่อนข้างยาก หากขาดเพื่อนร่วมทีมที่คอย ซี ซี ใน fight ที่นัวๆนั้นพยายามจ่ายสกิลทั้งหมดของเธอเข้าไปใน fight รวมถึงการรักษาระยะห่างให้ดี เนื่องจาก Melia เป็นตัวแรกๆใน fight ที่จะถูกมองหาและถูกฆ่าเป็นตัวแรก เนื่องจากความป่วนของสกิลส่วนใหญ่ของเธอ ดังนั้นพยายามใช้ไอเทมช่วยเหลือให้ดี และเลือกใช้ไอเทมให้ถูกสถานการณ์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้เล่นไม่มากก็น้อย และหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับตัวละครใหม่ Melia กันนะครับ สำหรับ Content Royal Crown ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม P'N Tofu Number โฟร์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบกันนะครับ สวัสดีครับ